จังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
หกสิบห้า จำนวน ห้า รางวัล โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดสงขลาเรียนเชิญค่ะ
อันเป็นการกระตุ้นและพัฒนาประสิทธิภาพปฏิบัติงานก่อให้เกิดผลดีต่อประเทศชาติโดยรวมในอนาคต ชุมชนแปรรูปผลิตภัณฑ์ชุมชนบ้านนาออก หมู่ที่ห้า ตำบลสทิงหม้อ อำเภอสิงหนคร กิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรบ้านโดดบ้านเปียน หมู่สาม ตำบลบ้านโหนด อำเภอสะบ้าย้อย